ยาดมตราโป๊ยเซียนใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน
สวัสดีครับ ข่าวนอกลู่มาแล้ววันนี้เริ่มต้นที่เชียงใหม่ มาที่ร้านกาแฟของคนรักสุนัขครับ ชื่อ Smile Dog Cafe เป็นร้านกาแฟชื่อดังของอำเภอสันกำแพง ลูกค้ามาที่นี่ครับ ทางร้านจะมีสุนัขกว่า 30 ตัวไว้บริการให้อุ้ม ให้หยอกล้อให้เล่นกันเพลินๆ แต่วันนี้ครับ บรรยากาศเหล่านั้นกลายเป็นอดีตไปแล้ว วันนี้ลูกค้ามายืนรอแต่เช้าเลยครับ ตั้งแต่ร้านยังไม่เปิด ไม่ได้มาดื่มกาแฟ แต่มารับสุนัขไปเลี้ยง เนื่องจากโควิดมาครับ ลูกค้าหายหมด ร้านกาแฟจึงต้องปิดกิจการ ทนขาดทุนเดือนละ 6-7 หมื่นบาท ทุกเดือนต่อไปไม่ไหวอีกแล้ว พอได้เวลาร้านเปิด คนรักสุนัขก็เข้าไปเลือกน้องหมา ใครมาถึงก่อนก็เลือกก่อน ทางร้านมีชื่อสุนัข สายพันธุ์ อายุ อยู่ในบัญชีรายชื่ออย่างที่เห็นเนี่ยครับ เจ้าของร้านตั้งกติกา และร่างเป็นสัญญา ให้เจ้าของคนใหม่ครับ เซ็นชื่อรับรอง ว่าจะเลี้ยงดูสุนัขอย่างดี มีรายได้เพียงพอ มีพื้นที่ให้น้องหมาวิ่งเล่น มีความรัก และรายงานให้เจ้าของเก่าทราบเป็นระยะ ต้องวางเงินประกันตัวละ 1,500 บาทด้วยครับ พอครบ 6 เดือนแล้ว ถ้าทำทุกอย่างได้ตามสัญญา ทางร้านจะคืนเงินประกันให้ทั้งหมด ฟังเสียงเจ้าของร้านพูดครับ
อ๋อก็เสียใจอะค่ะแบบเสียใจมากค่ะเพราะว่าหนูอะเลี้ยงหมามาเองทุกตัวตั้งแต่เขายังเด็กเลยบางตัวทำคลอดเองด้วยซ้ำค่ะก็อยากให้รักลูกหนูเหมือนที่หนูรักเพราะว่าหนูอะรักเหมือนกับลูกเลยค่ะเหมือนกับลูกเหมือนกับคนคนหนึ่งเลยค่ะก็อยากให้ เลี้ยงน้องไปจนตลอดอายุขัยน้องอย่าทอดทิ้งน้องเพราะว่าหมาไม่สามารถเปลี่ยนเจ้าของได้บ่อยๆ
โควิด -19 พิษสงร้ายแรงจริงๆครับ อย่าว่าแต่คนนะครับหมายังเดือดร้อน นอกลู่ต่อมาครับ ไปอุทัยธานี คุณนรัญจันจินดา มีบ้านอยู่ชายเขาในหมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ตำบลทุ่งนางามอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานี เดือนกรกฎาคมและสิงหาของทุกปี จะมีผีเสื้อตัวใหญ่เกือบ1 ฟุตนะครับ มาเยี่ยมเยียน ปีหนึ่งมา2 ตัว 3 ตัว แต่ปีนี้มาตัวเดียว มาทุกครั้งจะเกาะที่ต้นกระท้อน ต้นมะม่วง เป็นผีเสื้อที่เชื่อง จับได้ลูบได้ เอามาเกาะตามตัวคนก็ไม่บินหนี ตัวใหญ่มากครับ เอาไม้บรรทัดมาวัดขนาด จะเห็นว่าตัวนี้ครับ จากปลายปีกถึงปลายปีก
ท่านมันกี่เซน
กว้างตั้งเกือบ 20 เซนติเมตร จากการค้นข้อมูลพบว่า ผีเสื้อตัวนี้น่าจะเป็นผีเสื้อหนอนกระท้อน หรือผีเสื้อยักษ์ ที่มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Attacus atlas ขนาดโตเต็มที่ปลายปีกถึงปลายปีก
นิเวศดี
ยาว 1 ฟุต
ที่นี่
ตัวโตมากครับ สมชื่อผีเสื้อยักษ์จริงๆนอกลู่ต่อมาครับ ที่ราชบุรี มีสัปเหร่ออายุแค่10 ขวบ มาที่วัดห้วยม่วงอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี วัดนี้มีผู้ช่วยสัปเหร่ออายุ10 ขวบ ชื่อเด็กชายวีรพัฒน์รักพกาหรือไตตั้นครับ ทำงานในหน้าที่ผู้ช่วยสัปเหร่อมา2 ปีแล้ว ชาวบ้านเรียกว่าสัปเหร่อน้อย ไตตั้นเล่าว่าเริ่มทำงานนี้ตอนอายุ8 ขวบ คุณตาข้างบ้านซึ่งเป็นสัปเหร่อของวัดชวนให้มาช่วย แต่เมื่อไม่นานมานี้ คุณตาเสียชีวิตครับ สัปเหร่อคนใหม่ก็ชวนให้ทำงานต่อ ไตตั้นเต็มใจทำ ไตตั้นบอกว่า ตัวเองเป็นสัปเหร่อมา30 ศพแล้ว รับหน้าที่เป็นผู้ประกอบพิธีกรรมทุกขั้นตอน ตั้งแต่เชิญวิญญาณลงจากรถ รดน้ำศพ ขอขมาศพ มัตราสัง บรรจุศพ ฌาปนกิจศพ จนกระทั่งถึงขั้นตอนนำอัฐิไปลอยอังคาร ค่าตอบแทนแล้วแต่เจ้าภาพจะให้ ส่วนใหญ่จะได้ระหว่าง500 ถึง 1,000 บาท ไตตั้นบอกว่าทำงานนี้ด้วยความภาคภูมิใจที่ได้ช่วยคน ตัวเองไม่กลัวผี เพราะตั้งแต่ทำงานนี้มา มีผู้เสียชีวิตมาเข้าฝันแค่ครั้งเดียว ตัวเองมีคาถาดี คุณตาสอนไว้
วันนี้เรามาที่วัดเนี่ยเรามาทำอะไร
สัปเหร่อครับรดน้ำยันเผาเลยครับ
ต่อไปถ้าเราโตขึ้นเราจะยึดอาชีพนี้ไหม
ทำครับ
เพราะใจเราก็รักตรงนี้อยู่แล้ว
ใช่ครับ
ทั้งฝ่ายคุณแม่ แม้จะไม่เต็มใจให้ลูกทำงานนี้ แต่เมื่อลูกบอกว่าทำแล้วมีความสุข สบายใจก็แล้วแต่ลูก
ก็ไม่ได้ชอบเท่าไหร่ค่ะแต่เขาอยากทำก็ให้เขาทำ
ใจเขารัก
ใจเขารักของเขาก็ภูมิใจอยู่ค่ะแต่เราก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ <laughs> เขาขยันค่ะเรื่องอย่างนี้เขาขยันช่วยงานทุกคนในหมู่บ้านไม่ใช่ทำเฉพาะจิตอาสาสัปเหร่อคือรับจ้างตามรีสอร์ทก็ไปค่ะช่วงนี้มีโควิดเขาก็เลยหยุดก็เลยกลับมาบ้าน
เป็นงานที่คู่แข่งน้อยจริงๆครับ นอกลู่สุดท้ายครับ ไปดูการใส่บาตรแบบ New Normal เมื่อ2 วันก่อนเรานำเสนอการบิณฑบาตที่วัดโพธารามจังหวัดสุพรรณบุรี พระไม่ออกไปบิณฑบาตตามบ้านครับ แต่ให้ญาติโยมมาใส่บาตรที่หน้าวัด แบบนี้ครับ แต่ที่ลำปาง การใส่บาตรเข้มข้นกว่าที่สุพรรณครับ ที่วัดนางแลอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปาง ญาติโยมต้องใส่บาตรผ่านประตูวัดแบบนี้ครับ ส่งอาหารลอดช่องประตูให้พระ พระให้พร ญาติโยมรับพร อยู่คนละฝั่งประตู เป็นประตูที่ปิดตายนะครับ ปิดตาย 24 ชั่วโมงด้วย ถามว่าทำไมประตูวัดต้องปิดตาย ได้รับคำตอบจากท่านเจ้าอาวาสว่า ในวัดมีโรงเรียนระดับม.ต้นถึงม.ปลายอยู่ข้างใน แม้ว่าช่วงนี้นักเรียนจะเรียนออนไลน์ แต่ก็มีนักเรียน 23 คนอยู่ในวัด แบบโรงเรียนประจำ ดังนั้นเพื่อป้องกันการติดโควิด -19 จึงต้องใช้มาตรการปิดประตูวัด
สาเหตุที่ปิดประตูเพราะพอดีทราบข่าวว่าหมู่บ้านนางแลเนี่ย ติดโควิด แล้วบางทีไปอาจจะใส่แมสบ้างไม่ใส่แมสบ้างก็เพื่อป้องกันให้ทั้งเด็กเราไม่ให้ออกไปข้างนอก แล้วก็บุคคล ข้างนอกอย่างญาติโยมนี่ไม่ให้เข้ามา เพราะเราไม่รู้ว่าเราเข้ามาแล้วใครติดหรือไม่ติดเนาะ
โควิด -19 ยังทำให้โลกและสังคมเปลี่ยนแปลงอีกเยอะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ ข่าวนอกลู่